Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Entry Hatchback คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ได้สีขาว ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเล็กๆสักคันนะคะ ต้องจัดเลย เรามาเริ่มชมกันเลยนะคะ เริ่มแต่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าสวยงามนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ชุดแต่ง บี เอ็ม Sport รอบคันเลยนะคะล้อแม็กแต่งซิ่ง ยางขอบ สิบห้า ภายในด้านในนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเอง เครื่องเล่นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี แอร์เป็น manual นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายค่ะ ตัวเบาะสามารถติดตั้ง ไอโซฟิก ได้สองตำแหน่งนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ชุดแต่งด้านท้ายก็เป็น บี เอ็ม Sport เช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายสวยงามค่ะ เปิดเข้ามาภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะ ตัวเบาะสามารถพับลงได้นะคะ ขนาด สี่สิบ หกสิบ นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนานาจะทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Entry Hatchback ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ Best Service มาทำโปรโมชั่นในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าไหนสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือติดต่อเบอร์นานาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด แปด สาม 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 แปด สี่ สี่ แปด ค่ะ